ตัวละครใหม่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Disorder ธาตุมืดตอนนี้เขาได้ปล่อยตัวอย่าง PV เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมารับชมกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วก็แจกตัวละคร แค่ล็อกอินครบ มีแจกตัวละครแสงมืดด้วยนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart ของจริงสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับภูมิ ก็พามาดูนะครับตัวละครใหม่ มีคน spoil ว่าเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่นี้ไม่ใช่นะครับ มาในธาตุมืด หรือก็คือมาใน Disorder Peacock Lady ความสามารถแบบล้นเหลือล้นหลามนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มีธาตุมืดเก่งๆ อย่างริเดียม ส่วนตัวละครนี้ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับ เขาจะมีตัวอย่างมาให้ดูแน่นอนนะครับ ในส่วนของ skill แล้วก็ความสามารถอาจจะมีปล่อยวันละ 1 คลิปนะครับ ประมาณนั้นเราอาจจะต้องทำการดองรอตัวละครนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวอย่างบอกเลยว่าสุดยอดนะครับของจริง มี translate มาให้ด้วยนะ แปลวิดีโอนะครับ โอ้ สุบซับสุบซับ PV เขาบวกกับบอทกิลไง ในที่สุดก็ปรากฏตัวแล้วสินะ เท่จัด และ โอ้ ฉันมั่นใจว่าฉันจะทำได้แน่ในครั้งนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ PV ล่าสุดภูมิเขาจะเป็น Disorder Peacock Lady มาในตู้แบบพิเศษตู้เฉพาะตัวละครที่เราต้องใช้ดิสสีทอง ส่วนใหญ่ในการมาตู้ของตัวละคร เขาจะมาสลับธาตุกันอยู่แล้ว ก็จะมีธาตุแบบปกติสลับกับพวกตัวละครแสงมืด แต่ถึงแม้ว่าเราไม่มีพวกดิสสีทองในการเปิดสุ่ม เราก็ยังใช้ต้นแบบ Animus นะครับสีม่วงเนี่ยในการเปิดสุ่มหาได้ จากการอัญเชิญตู้ถาวร แต่ในการออกตัวละครโอกาสออกก็จะค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้สูงมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับณปัจจุบันตัวละครแสงมี 4 มืดมี 4 ถ้าภูมิเข้ามาก็จะเป็นมืดตัวละครที่ 5 แล้วนะครับ การที่เราจะได้มาตัวละครเพื่ออัปเกรด C ไปได้สูงๆขั้นไปได้สูงๆเพื่อดึงประสิทธิภาพก็น่าคุ้มอยู่เหมือนกัน บอกเลยว่าถ้าใครมีที่อัพ skill อยู่พยายามเก็บไว้นะครับรอดูตัวละครก่อน ส่วนใหญ่แล้วพวกตัวละครแสงมืดเนี่ยจะค่อนข้างอัพคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ ถ้าตัวยังไม่มาดิสอย่าเพิ่งใช้เปิดดองไว้เท่าที่เราจะสามารถดองได้ แน่นอน พวกดิสสีทองนะครับเราก็จะซื้อได้หลายแบบ หรือว่าเราจะใช้เพชรในการเปิดสุ่มเอาก็ได้ ยิ่งช่วงนี้นะครับเราก็เติมไฮด้าคริสตัลแบบคูณ 2 ไปเลย จัดแพ็คใหญ่ไฟกระพริบนะครับไปจัดไปโดนกันได้นะนอกจากการมาของตัวละครใหม่แล้วนะครับเขาก็ยังมีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับที่แจกตัวละครแบบฟรีๆแสงมืด เป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองการเปิดตัว Ethereal ทั่วโลกนะครับเราสามารถเลือก Animus ตามที่เราต้องการได้ แต่อาจจะเลือกไม่ได้ครบทุกตัวนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยาเป็นต้นไปนะครับเช็คอินในแต่ละวันก็จะได้รับของจะมีพวกดิสลุงที่อัปเกรดเลเวลของ skill หรือจะเป็นที่เลื่อนขั้นดาวของ Animus และก็ของอื่นๆอีกมากมายนะครับคิดว่าเดี๋ยวก็จะมีแจกพวกไฮดาคริสตัลด้วย ที่สำคัญจะอยู่ที่หีบเลือกตัวละครนะครับเราสามารถเลือกได้ 1 ตัวในนี้มีแมสไซอานี่แหละครับแมสไซอาสาย DPS หรือ Damage หมู่ถ้าใครอยากได้ DPS เท่ๆ ก็ไปเลือกได้นะครับแต่แนะนำให้เลือกตัวละครที่ขาดก่อนดีกว่าเนาะในกรณีที่เรามีเย่หลีอยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องเลือกแมสไซอานะครับเพราะเย่หลีเนี่ยจะไปได้สุดมากๆ หลากหลายคอนเทนต์แต่เราก็ต้องมีของในระดับหนึ่งนะครับถึงจะดึงประสิทธิภาพได้ดี เพราะว่าต้องใช้ buff ค่อนข้างเยอะเลย มีมิโอ มีโดกิโดกินะครับมีเฮนลิสลินลี่มีซาเนียหรือลิเลียม เอาง่ายๆก็คือมีเกือบครบทุกตัวนะครับขาดแค่เย่หลีตัวเดียว ซึ่งถ้าใครขาดตัวละครลิลลี่อยู่แล้วบอกเลยว่าเราสามารถเลือกในกล่องนี้ได้ของจริง ดีมาก อยากจัดอยากโดนจะได้ไม่ต้องรี ID อีกต่อไปแล้วนะครับ <laughs> หรือถ้าเราไม่ได้เปิดลิเลียม แต่เรามีลิลลี่อยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกลิเลียมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น DPS Damage ที่คุ้มค่าสำหรับ Damage เดียว แต่ในส่วนของตัวละครที่ผมขาดโดกิโดกิแน่นอนนะครับ ถ้าหีบมาผมก็จะเลือกโดกิโดกิเพราะเป็นตัวละครเปิด buff speed ได้ดีนะครับ เอาไว้ PvP ได้ ในกรณีที่เราไม่มีตัวละครไหนเลยเนี่ย ตัวไหนคุ้มสุดแน่นอนครับ อันดับ 1 จะเป็นลิลลี่ควรที่จะต้องเลือกนะครับ แต่ถ้าเรามีลิลลี่อยู่แล้ว ตัวละครถัดมาเราควรที่ต้องเลือกตัวไหน อันนี้อาจจะต้องหวังพึ่งว่าเราเนี่ยมีตัวไหนแล้วบ้างนะครับ มี DPS ตัวไหนที่พอใช้ได้ แต่ถ้าเชียร์อันดับ2เนี่ยก็จะเป็นลิเลียมนะครับ เพราะอย่างน้อยน้องเขาก็ยังเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE เนาะ ส่วนอันดับ 3 นะครับที่เชียร์ก็จะเป็นโดกิโดกิ เพราะตัวละครที่เล่นเกจ turn หรือลด cooldown เนี่ยจะมีค่อนข้างน้อย การที่เราหาตัวละคร sup มาก็จะเล่นได้หลายแบบนะครับ damage เรายังใช้ตัวละครธาตุอื่น ๆ ได้ และในอนาคตเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันดับที่4นะครับก็จะเป็นมิโอเขาจะเป็นตัวละครขโมยเกจ turn และได้ buff speed และยังทำการแช่แข็งได้ด้วย แต่ในกรณีที่เราไม่ได้อัพเลเวลของ skill เลยก็ยังพอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวละครถัดมาก็คือซาเนีย ในกรณีที่เราอยากดันด่านไปได้ไกล และเรายังมีของไม่ได้เยอะ เรามีลิลลี่อยู่แล้ว ก็ยังสามารถเลือกซาเนียเอามาเล่นได้ น้องเขาก็เก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มีประโยชน์แบบมาก ๆ เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเฮลลิตถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครปิดกั้น buff และล้างโล่ แต่เขาเล่นยากเล็กน้อยต้องมีของ ส่วนถ้าเราจะดัน damage เนี่ย อาจจะต้องหวังพึ่งเซลล์พอสมควรนะครับ ส่วนแมทไซอาเชียร์เป็นตัวละครท้ายๆนะครับที่แนะนำให้เลือก เพราะอย่างที่เกิดเราสามารถใช้ตัวละครธาตุอื่นในการปั้นได้อยู่แล้ว อย่างถ้าใครมีเซียด้านี่ก็คือโอ้แบกได้หลายด่านนะครับ หรือถ้ามีโรซ่าก็ยังเล่นได้หลากหลายกิจกรรม เอาจริงเซียด้ายังง่ายมากกว่าแมสไซอานะในบางสถานการณ์นะครับ แล้วก็ด่านส่วนมากเนี่ยไกลง่ายๆก็คือเซียด้านะครับ แต่ในกรณีที่เผื่อเขาจะมีเย่หลีมานะ อันนี้อันดับอาจจะเปลี่ยน อันดับแรกจะเป็นลิลลี่ อันดับ 2 ก็จะเป็นเย่หลีประมาณนั้น ตัวอื่นอาจจะยังไม่ต้องสนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็เรียงตามนี้ได้เลยนะครับนี่แหละครับก็พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของ PV ตัวละครใหม่ Plume นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่จะเข้ามาถึงเพียงแค่เราล็อกอินเราก็ได้รับของรางวัลแล้ว อย่าลืมนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะสำหรับ Etheria Restart แค่ล็อกอินก็ได้รับตัวแบบฟรี หวังว่าจะสนุกไปกับเกม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนของจริงบ๊ายบายครับผม